الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وهي صالحات الأعمال الصالحة أعمال الحلال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. เรียนพระท่านวันนอมมัทา ประธานในพิธี เปิด สหกรณ์อิสลามบีนา ยะลา จำกัด ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด ยะลา ท่านอุดร ประธาน สหกรณ์อิสลามบีนา ประธานสหกรณ์อิสลามต่างๆที่ได้มาจากจังหวัดต่างๆตัวแทน แบงก์ต่างๆที่ได้กรุณามาให้ความ ร่วมมือกับสหกรณ์อิสลามบีนา พี่น้อง สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพรักทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ ดีใจที่หลังจากสอนที่ปรมิแตก็ได้วิ่งมาที่นี่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ผมสอนที่ปรมิแตทุกอาทิตย์ ก็ ต้อง ขอชุกรต่อ Allah ที่เราได้เห็นภาพที่ดีๆวันนี้ ภาพขาวอย่างนี้เป็นภาพที่ มนุษย์ทุกคน อยากจะได้อยากจะเห็น ในสายตา ของพี่น้องมุสลิมโดยเฉพาะ แม้แต่ความต้องการของพี่น้องศาสนิกอื่น จะบริโภคสิ่งฮาลาล เป็นเรื่องฟัรดูอีนของแต่ละคน กัสบุลฮาลาลฟารีดะตุน แสวงหาหนึ่งบาทสองบาทฮาลาลเป็นสิ่งที่ฟัรดูเหมือนกับละหมาด เพราะถ้าไม่มีฮาลาลแสดงว่ามี ฮารอม หรืออย่างน้อยก็ มุตชาบิฮัตสิ่งที่คลุมเครือ ผมต้องขอขอบคุณ พี่น้องนักการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์อิบนุอัฟฟาน สหกรณ์อิสลามบีนาสหกรณ์อิบนุอัลฟสหกรณ์อัสซิดดิกสหกรณ์อื่นๆที่จังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆที่เขาตั้งใจจริงๆเพื่อจะมา เปลี่ยนสีของชาวโลกจากสีดำดำฮารอม มาเป็นสี ขาวฮาลาลออกมาให้ได้ ถ้าเราจะเปรียบสีก็สิ่งที่ฮารอมนี้เหมือนกับสีดำ จะเป็นริบาก็ดีจะเป็นเงินทองที่ ไม่ใช่ ฮารอมนี้ไม่ใช่ริบาอย่างเดียว ของขโมยของอะไรทุกอย่างเป็นสิ่งที่ฮารอมทั้งนั้น ถ้าเปรียบสีเหมือนกับสีดำดำผมเดินทางเห็นสีดำดำเยอะริมถนนโครงการใหญ่ๆผมมั่นใจว่าอันนี้เป็นสีดำแน่นอนเพราะเขาเอาเงินแบงก์และก็แบบระบบ ริบา มันต้องไม่พ้นกับสีดำ ความพยายามของพี่น้อง ที่ รวมตัวกัน เพื่อจะให้เปลี่ยนสีเหล่านี้ให้เป็นสีขาว ในทัศนคติของมุสลิมโดยเฉพาะและก็พี่น้องเพราะฮาลาลไม่ใช่ความจำเป็นของพี่น้องมุสลิมอย่างเดียว ฮาลาลเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับทุกคนที่เป็นมนุษย์ ศาสนาอะไรก็เหมือนกัน เพราะเป็นอาหารสากลถ้าบอกว่าอาหารสากลนะคืออาหารฮาลาลทุกคนรับได้ ถ้าอาหารฮารอม พี่น้องมุสลิมรับไม่ได้ไม่ใช่อาหารสากลครับ บางคนเข้าใจผิดว่าอาหารสากลนั้นคือ อาหารที่ ได้ทั้งนั้น นั่นไม่ใช่ขอเปลี่ยนวันนี้เป็นต้นไป ว่าอาหารสากลที่ทุกคนได้บริโภคคืออาหารฮาลาลสตังค์ที่ทุกคนใช้ได้ จะเป็นศาสนิกอื่นก็ แล้วแต่ บริโภคได้ทุกคน มันคนละเรื่องคุณค่าของสตางค์ฮาลาลหนึ่งบาทกับคุณค่าของสตางค์ฮารอมหนึ่งบาทคนละเรื่องกันอันนี้มันขึ้นไปส่วนสวรรค์อันนี้มันตกไปที่นรกนะอูซุบิลลาฮิมินดาลิก แม้แต่บาทเดียวอย่าว่าหนึ่งล้านสองล้าน หนึ่งล้านที่ฮารอม สู้หนึ่งบาทที่ฮาลาลไม่ได้ คุณค่ามันอันนี้มันมันมันสูงมาก เพราะอันนี้เป็นของที่อัลลอฮ์ พอใจ ที่อัลลอฮ์ยอมให้เรามาใช้ เพราะอัลลอฮ์ส่งมา ปัจจัยยังชีพในโลกนี้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นของฮาลาลทั้งนั้น วิธีที่จะได้มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวิธีฮาลาลทั้งนั้น วะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรมัรริบา ริบานิดๆหน่อยเอง ไม่รู้มันไปได้หลายแบบ กว้างขวางได้อย่างไร ซึ่งวิธีฮาลาลมีมากมาย เพราะนี้อยากจะฝากว่า อันนี้ไม่ใช่ว่า สิ่งที่ ยุ่งยากอะไรเพื่อจะได้สิ่งที่ฮาลาล ง่ายดายมาก ถ้ายุ่งยากแสดงว่าอัลลอฮ์ซอเลมให้กับบ่าวของพระองค์ ศาสนาอิสลามไม่มี ที่ว่ายาก ทุกอย่างมันง่ายที่เรารู้สึกยากอันนั้นเป็นความรู้สึกของเราไม่ใช่ความจริง ผมรู้สึกว่าการใช้โทรศัพท์ยาก หลานผมนะใช้โทรศัพท์ง่ายๆมาก เปิดนู้นเปิดนี้ได้หมดผมเปิดไม่เป็นเพราะผมไม่สนใจเท่านั้นเองไม่ใช่ยาก ผมไม่มีเวลาจะสนใจ ก็ใครๆไม่สนใจกับเรื่องฮาลาลก็ไม่ก็คิดว่ายากไม่ใช่ ยากไม่ยากมันไม่ใช่อยู่ที่เนื้อเนื้อหามันอยู่ที่ความรู้สึกรู้สึกยาก ผมไถนาผมรู้สึกยากสำหรับคนไถนาเขารู้สึกง่ายที่สุดเลย ก้อนนี้ครับ ศาสนาก็ไม่มีอะไรที่ว่าศาสนาแล้วก็ยากใน definition หรือความหมายของศาสนาอิสลาม ละหมาดง่ายปอซอง่ายคัสบุลฮาลาลง่ายทุกอย่างง่ายหมดเลย ท่านนบีก็ได้การันตีบอกว่าอินนะฮาซัดดีนยุสรุนหะดีษซอฮีฮ์บุคารีด้วย แท้จริงศาสนาอิสลามนี้เป็นศาสนาที่ง่ายดายมาก ถ้ามีอะไรที่รู้สึกยากแสดงว่าความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรือความรู้ที่แท้จริง อัลกุรอานทั้งเล่มปีมีแต่สิ่งง่ายๆหมดเลย แต่ว่าเราก็ไม่ขอเรียนอัลกุรอานด้วย เรียนอย่างอื่นฟิสิกส์มันยากกว่าเรียนอัลกุรอานหลายเท่า เรียนได้เกรดนิยมสูงมาก ได้คะแนนนิยมได้อะไรทุกอย่าง กุรอานไม่มีใครเรียนเลยเพราะรู้สึกว่ายากอันนี้รู้สึกเราต้อง ต้องมาพิจารณารู้สึกมันไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก นะฮะความรู้คนละเรื่องกับความรู้สึก งานของเราส่วนใหญ่ศาสนาก็เอาความรู้สึกมาว่ากัน คิดว่าอย่างนี้คิดว่าอย่างนี้ความรู้มันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนี้อยากจะให้พวกเราหาความรู้ อย่าเอาความรู้สึกมาใส่โดยเฉพาะความรู้สึกที่ไม่มีความรู้มา นำความรู้สึกเหล่านั้น เพราะฉะนี้ผมดีใจวันนี้เห็น ตึกสีขาวขึ้นมาอย่าง นะสะใจมากๆ ครับขอชมเชยพี่น้องประธานก็ดีกรรมการบีนา ที่ได้พยายามใช้เงินทองที่พี่น้องไปฝาก ได้กำไรและก็สร้างอันนี้ขึ้นมา นี่คือธุรกิจครับศาสนาอิสลาม สนับสนุนให้ มีธุรกิจมากๆอัลกุรอาน ส่งเสริมให้มีธุรกิจมากๆท่านนบีได้ทำธุรกิจก่อนเป็นนบี เพียงแต่ว่าผมอยากจะเสนอวันนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้เห็น ประธานกรรมการ หัวหน้า หรือ ที่เป็นแกนนำของสหกรณ์ต่างๆมักจะเป็นสุภาพบุรุษหมดเลย ผมเห็นสุภาพสตรียังมีมากกว่านี้อยู่ อยากจะฝากข้อคิดเห็นวันนี้สักอย่างหนึ่ง อิบนุอัฟฟานมีแล้ว นักธุรกิจทั้งนั้นเนี่ยอุสมานอิบนุอัฟฟาน แต่ว่าฝากว่าอิบนุอัฟฟานเนี่ยขอเรียนรู้อุสมานให้ดีที่สุดอุสมานเขาบริจาคอะไรบ้างแค่ไหนอย่างไร ให้ใช้อุสมานเป็นตัวอย่างของการใช้เงินของอิบนุอัฟฟาน อิบนุเอาฟก็เหมือนกัน อับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟนี่ใช้เงินทองอย่างไรเพื่ออิสลาม ก็เหมือนกันกับอัสซิดดีกอบูบักรอัสซิดดีก ใช้เงินทองหมดเลย เพื่อฮิจเราะห์ใช่ไหมครับวันนั้น ผมไม่อยากให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอบูบักรอัสซิดดีกสำหรับ สหกรณ์อัสซิดดีก สหกรณ์อื่นๆก็เหมือนกัน ขอให้เป็นตัวอย่าง ผมยังเสียใจ ยังมีอีกสหกรณ์หนึ่งที่ ไม่เคยใครมาทำคือของประเภทสุภาพสตรี สหกรณ์อุมมุลมุมินีนซัยยิดะตุนา คอดีญะห์บินติควัยลิด อันนี้เป็นนายทุนที่ แรกๆให้ สนับสนุนท่านนบีสร้างนบี ขึ้นมาอายุยี่สิบห้าปีนบีอยู่กับสหกรณ์กับนายทุนที่ชื่อว่าคอดีญะห์บินติควัยลิด อยู่ เป็นการ สร้างนบีขึ้นมายี่สิบห้าปีสิบห้าปีเกิดนบีแล้วก็อยู่กับนบี เป็นที่ปรึกษาของนบีซิติคอดีญะห์บินติควัยลิดยังขาดอยู่ผมฝากให้สุภาพสตรีด้วย ผมมั่นใจว่าสุภาพสตรีมีเงินทองมากกว่าสุภาพบุรุษ พวกเขามีความรู้เดี๋ยวนี้ก็ที่มหาวิทยาลัยของผมนะ สามสิบเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวนี้ เจ็ดสิบสุภาพสตรีสามสิบสุภาพบุรุษที่ท่านวันนอเป็นนายก แสดงว่า พี่น้องมุสลิมะมาแรงมาก เดี๋ยว สหกรณ์อิสลามอุมมุลมุมินีนซิตีคอดีญะห์ รอพวกท่านอยู่ ขอให้กำลังใจตั้งแต่วันนี้ และก็อยากจะให้ทุกคน เป็นสุภาพสตรีทั้งหมดนักบริหาร เอาสุภาพบุรุษมาเป็นที่ปรึกษาก็พอแล้ว ขอฝากไว้ที่มาวันนี้ทุกท่าน นะให้กำลังใจด้วยพวกเราผู้ชายสุภาพบุรุษขอให้กำลังใจกับสุภาพสตรีให้มี นะจะได้ ออกภาพวัลมุมินูนวัลมุมินาตุบะดุฮุมเอาลิยาอุบะ ครับ อันนี้ผมฝากวันนี้คิดว่าคงไม่เกินหนึ่งปีผม จะมีข่าวออกมาว่ามีสหกรณ์ อุมมุลมุมินีนอุมมุลมุมินีนอย่าลืมอันนี้ สหกรณ์อุมมุลมุมินีน ซัยยิดะตินาคอดีญะห์บินติควัยลิดยาอัลลอฮ์ยารฎออันฮะอัลลอฮ์ยารฎออันฮะเป็นคนบุกเบิกให้สตังค์ไม่อั้นกับ การอิสลามสมัยนั้น นะฮะและก็ต้องต้องเรียนรู้ประวัติคอดีญะห์ให้ดีก่อนที่จะมาตั้งสหกรณ์คอดีญะห์ ขึ้นมาว่าคอดีญะห์มีผลงานอย่างไรบ้างกับอิสลาม เพราะนี้อยากจะให้พวกเราเข้าใจตรงนี้ให้ดี ขอฝากศาสนิกพี่น้องศาสนิกอื่นด้วยว่าศาสนาอิสลามสร้างให้มีสตังค์ให้เยอะๆและก็ไปช่วยอิสลามอิสลามคืออะไรครับอิสลามคือความเมตตากรุณากับชาวโลกทั้งปวงไม่ใช่อิสลามคือสร้างทรมานสร้างสิ่งที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับ ชาวโลกไม่ใช่เลย อิสลามไม่ใช่เพื่ออิสลามเพราะอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์ของ มุสลิม ไม่ใช่ผู้สร้างมุสลิมเท่านั้นพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง มวลมนุษย์และก็สรรพสิ่งทุกอย่าง มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของ ประชาชาติทั้งหมดในโลกนี้ไม่ใช่ประชาเป็นรอซูลของของชาวมุสลิมคนเดียวไม่ใช่ พี่น้องศาสนิกอื่นก็มุฮัมมัดเป็นรอซูลของพวกท่านเพียงแต่ว่าท่าน ไม่รับก็ไม่ว่ากันอันนั้นเป็นเรื่องของการเรียนรู้เท่านั้นเองนะฮะเพียงแต่ว่าไม่รับก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าเราต้อง ในเข้าใจความเป็นจริงมุฮัมมัดคือ ศาสนทูตของชาวมนุษย์ทั้งปวงในโลกนี้ นะฮะเดี๋ยวนี้มีเกือบ แปดพัน ล้านคน ที่เป็นมุสลิมที่ยอมรับมุฮัมมัดแค่ ไม่ถึง สองพัน ล้านคน ก็เราก็พยายาม พยายามบอกว่าสิ่งที่นำที่มุฮัมมัดนำมา ของฮาลาลไม่ใช่ตั้งแต่วันนี้ ฮาลาลที่ อาดัมอะลัยฮิสสลามต่อสู้มากับฮาวะ ตั้งแต่แรกๆนะกับอิบลิสอิบลิสพยายามจะให้สิ่งทุกอย่างเป็นฮารอม สีดำหมดเลย ผู้ทาผู้ทาสีดำของโลกนี้คืออิบลิส เป็นหัวหน้ามาร ซึ่งเป็น คนที่ โกงอาดัมของเราปู่ของเราคนแรกมาถึงวันนี้ ก็อันนี้นั่นคืออิบลิส เพราะพวกเรา นะต้องขอคุ้มครอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับอัลลอฮฺตะอาลาจากการโกงของอิบลิสนะที่โกงที่เคยโกง ปู่คนแรกของเราซึ่งเป็นนบีอาดัมเป็นปู่ของพวกเราทั้งหมด ทุกศาสนาปู่ของเขาคืออาดัมอะลัยฮิสสลามอาดัมคือนบีครับอาดัมคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ทุกคนเราเป็นหลานของศาสนทูตตระกูลดีมากครับ ตระกูลคนที่เป็นนบีทุกคนเรานี่ไม่ใช่ตระกูลคนธรรมดาธรรมดานะนะคนที่เป็นนบีถ้าจะบอกว่าไซก็ไซทุกคนพวกเรานี่นะไซหรืออะไรหรือตวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะตวนอาดัมหรือไซอาดัมก็แล้วแต่นะนะมันเป็นตระกูลอาดัมหมดเลย ตระกูลนบีหมดเลยศาสนิกอะไรก็แล้วแต่ เพราะผมเป็นประธานสภาศาสนสัมพันธ์แห่งประเทศไทย ห้าศาสนาอยู่กับผม ล้วน พุทธคริสต์สองนิกายพราหมณ์และก็ซิก ยอมรับว่าทุกคนเป็นลูกหลานอาดัมหมดเลย อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ว่าบางคนเขาไม่รู้ว่าอาดัมคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ผู้สร้างโลกนี้ นะ เราเป็นพี่น้องกันในชั้นเลือดสายเลือดกันเราอย่าไปทะเลาะกันได้ระปันสร้างศัตรูกันเกื้อกูลกันสร้างหน้าระหว่างกันให้ดีที่สุดนะเพื่อจะได้ มีการอยู่แบบ สันติภาพขึ้นมาให้ได้สันติภาพขึ้นมาให้ได้ครับนะเรื่องการเงินก็ให้มันแยกแยะให้ดีเงินฮาลาลเงินฮารอมมีมากนะ โดยทั่วไปแล้ว เงินฮาลาฮารอมเงินฮาลาลมากกว่าเงินฮารอมแต่ว่าเนื่องจากวิธีการที่ไปเสียบเข้าไปทำให้เงินขาวๆมันดำหมดเลย ดำหมดเลยเดี๋ยวนี้เงินดำเยอะกว่าเงินขาว กำลังสะพัดอยู่ในวงการมนุษย์นาอูซุบิลลาฮิมินดาลิกขอให้พวกเราพยายาม สุดความสามารถเดี๋ยวนี้สหกรณ์อิสลามมีกว่ายี่สิบแห่งแล้ว คดียะยังไม่เกิดถ้าคดียะเกิดเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะก็อันนี้ก็จะพยายามให้มันได้มากขึ้น จะได้ให้ สร้างสีดำต่างๆสีเทาต่างๆให้มันเป็นสีขาวเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับว่า สหกรณ์อิสลามของเราบางทีก็มันก็ เขาเรียกว่าพลาดเหมือนกัน พลาดนี้ แสดงถึงการทำงาน ดีกว่าไม่ทำงานที่ไม่พลาด นะฮะดีกว่าที่ไม่ทำงานและไม่พลาด นะฮะและก็พลาดอย่าพลาดหลายครั้ง ครั้งเดียวก็พอแล้ว ขึ้น อันนี้ครับความผิดพลาดมันหนีไม่พ้น ทุกแบงก์มีผิดพลาด ทุกสหกรณ์มีผิดพลาดแต่ว่าต้องระมัดระวังที่สุดอันนี้เป็นอามานะห์ วัลลซีนะฮุมลิอามานาติฮิมวะอะฮดิฮิมรออูนเป็นส่วนหนึ่งของชาวสวรรค์กัดอัฟละฮัลมุมินูน เป็นส่วนหนึ่งคือวัลลซีนะฮุมลิอามานาติฮิมวะอะฮดิฮิมรออูน ก็เราจะพยายามสุดความสามารถ ของผู้ใหญ่ ท่านวันนอเคยพยายามนะหลายปีหลายสิบปีกว่าจะได้เกิดไอ้แบงค์ นะก็พี่น้องลูกหลานของท่านก็ทำงานสร้างที่นู่นสร้างที่นี่ นะสหกรณ์ก็เกือบเกือบเสมือนแบงค์เหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นแบงค์น้อยๆอะไรเหล่านี้นะเราก็พยายามรวมมือกันแบงค์ใหญ่ก็มา แบงค์ ให้เกียรติให้อะไรนะให้กำลังใจกับแบงค์เล็กๆแบงค์น้อยของสหกรณ์ต่างๆดีแล้วขอบคุณที่ทางแบงค์ธกสได้มาวันนี้ด้วยแล้วก็แบงค์หลายๆหลายคนธกสก็พยายามที่จะ พยายามจะให้มีวินโดว์มีอะไรแล้วที่เป็นสีขาวออกมาสำหรับสายตามุสลิมนะขอโทษนะสำหรับสีขาวสี บรรดามุสลิมต้องเป็นอย่างนั้นนะก็เราต้องขอขอบคุณที่ มีหลายท่านที่เป็นกรรมการ เขาเรียกว่ากองทุน กองทุนอิสลามของแบงก์ธกสก็อันนี้ก็แสดงถึงความพยายามอีกภาพหนึ่ง นะ ที่จะให้เงินสีดำให้มันกลายเป็นสีเทาสีขาวขึ้นมาให้ได้ นี่เป็นหน้าที่เป็นจิฮาดอันนี้จิฮาดครับ ขอฝากจิฮาดนี้ให้กับทุกคนด้วย อันนี้คือจิฮาด อย่าเข้าใจจิฮาดคือจับ อาวุธไม่ใช่อันนี้คือจิฮาดแรงจิฮาดต่อสู้ต่อสู้แบบคดีแรกที่ คุณปู่ของเราพลาดคือจิฮาดเรื่องฮารอมฮาลาลเลยนะครับ นะฮะ อันนี้จิฮาด เป็นประเด็นแรกเลยไม่ใช่จิฮาดเรื่องละหมาดเรื่องเรื่อง อะไรนะปกครองอะไรทักอย่างไม่มี เรื่องการสร้างสิ่งที่ฮาลาลเกิดให้ ขึ้นมาให้ได้ นะไปแทนที่สิ่งฮาลาลฮารอมเพราะอัลอัสลูทุกอย่างนี้คือฮาลาลทั้งนั้นนอกจากไปวิธีที่น้อยมากสมัยนบีอาดัมทั้งหมดต้นไม้ฮาลาลหมดเลยนอกจากต้นเดียวเท่านั้นนั่นคือเปรียบเทียบสิ่งที่ฮาลาลกับฮารอมในโลกสมัยนี้ก็เหมือนกัน ต้นเดียวแต่ว่ามันก็พยายาม ว่ามันอิบตะกวะรออะซาลิกะอิบตะกนี่คือตั้งใจจริงๆจะให้ สิ่งขาวๆไประบายสีเป็นดำหมดเลย เงินที่เราหากัน เอ่ออะไรนะเอ่อ คนทำนา ไถนาได้เงินขายอะไร สีขาวหมดเลย พอไปไว้ที่แบงก์มันกลายเป็นสีดำดูสิครับ นี่คือปัญหาไปฝากที่แบงก์มันก็กลายเป็นสีดำ สำคัญมากครับ องค์กรที่สำคัญมากครับขอฝากไว้ด้วย นะผมภูมิ ภูมิใจมากๆในฐานะผมไม่ใช่นักการเงินแต่ว่าดูพี่น้องนักการเงินเขาได้ ทำ ผลประโยชน์กับ ชาวมนุษย์มาก ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม นะพอสีขาวนี้ทุกคนอยากอยากจะได้ พอสีขาวนี้นะอัลลอฮ์ผู้สร้างโลกทั้งโลกไม่ใช่นะอัลลอฮ์แค่ของมุสลิมไม่ใช่ อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของทุกคนไม่ใช่ของพี่น้องมุสลิมคนเดียวจะปฏิเสธจะรับเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะฮะก็เหมือนกันท่านนบีเหมือนกับอัลกุรอานเป็นหนังสือชีวิต ของทุกคนที่เป็นมนุษย์ในโลกนี้เพียงแต่ว่าเขาจะรับหรือเขาจะปฏิเสธเป็นเรื่องของเขาเข้าใจเท่านั้นเองนั้นครับผมแค่นี้พูดแรงหน่อยวันนี้นะพอมันร้อน <laughs> แต่พูดเย็นๆไม่ไม่เหมาะสมกับสถานอากาศครับขอขอบคุณอย่างสูงครับอีกครั้งหนึ่งถึงเวลาที่คิดว่าจะได้ ทำพิธีเปิดของสหกรณ์ผมขอให้สหกรณ์นี้มีบารักะห์ นำเงินของพี่น้องทุกบาททุกสตังค์ไปสู่ความสำเร็จให้ขยายไปเพราะเงินนี้จะหยุดไม่ได้ ต้องต้องวิ่ง ต้องจาริยะห์ตลอดเงิน นี้คือทฤษฎีของเศรษฐกิจเหมือนกันเงินถ้าอยู่นิ่งแสดงว่าเงินนี้ สภาพตาย ต้องสภาพให้มีชีวิตชีวาเงินก็ต้องไหลต้องไหลในธุรกิจในต่างๆอินชาอัลลอฮุตะอาลา ผมขอ จบด้วยดุอาต้นหนึ่งอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอินนา อัลลอฮุมะอักซิมลานามินคัชยะติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนา วะบัยนะมะอาซีกวะมินฏออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตักวะมินัลยะกีนมาตุฮวินอะลัยนามาศออิบัดดุนยา ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعل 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 وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamualaikum warahmatullahi.